วันมาฆบูชาเป็นวันที่เลิศเลอวันนี้ให้พุทโธธัมโมสังโฆติดหัวใจบ้างนะให้พาทำความสงบใจสติเป็นของสำคัญถ้าสติมีอยู่กับใจกิเลสไม่เกิดอำนาจของสตินี่รุนแรงมากนะมีมาฆบูชาครอบหัวใจเอาไว้พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอยู่ที่ใจของเรา ท่านทั้งหลายจิตใจใฝ่ธรรมในวันนี้อย่าคิดไปทางอื่นมากมายนัก คิดมาบ้างต่อบ้างแล้วให้คิดทางอรรถทางธรรมบ้าง ให้ทำความสงบใจ ถ้าใจสงบแล้วเย็นไปหมดโลกอันนี้ ใจร้อนเสียอย่างเดียวเป็นไฟทั่วโลกอะไร เพราะฉะนั้นจึงอบรมใจเป็นของสำคัญว่า <coughs> พากันภาวนาในวันนี้ วันมาฆบูชาพากันภาวนา กันทั้งศาลานี่แหละการอยู่ที่ไหนภาวนา พุทโธติดกับใจอยู่ที่วันนี้นะแต่ก่อนมีแต่กิเลสตัณหาติดใจพันหัวใจตลอดเวลา วันนี้ให้พุทโธธัมโมสังโฆติดหัวใจบ้างนะ วันมาฆบูชาเป็นวันที่เลิศเลอ ทำจิตใจของเราให้สงบร่มเย็นแม้ไม่เลิศเลอก็ยังดีนะ <coughs> พากันตั้งอกตั้งใจบ้างนะ <coughs> แต่ก็เบาะจอแล้วเกิดได้ละ พระอรหันต์หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบองค์เป็นเป็นพระประเภทพระพุทธเจ้าทรงบวชเองทั้งนั้น เอเหภิกขุอุปสัมปทาเป็นพระโดยสมบูรณ์แบบ พันสองร้อยห้าสิบองค์เป็นพระอรหันต์ล้วนๆ มาประชุมกันในบ่ายวันนี้ เราก็เอานั้นมาเป็นที่ระลึก เป็นขวัญตาขวัญใจเราบ้างนะ ว่าเรื่องว่าเรื่องว่าคิดแต่จะเรื่องโลกเรื่องสารเรื่องเพลิดเรื่องเพลินเรื่องดีดเรื่องดีดว่าได้คิดเรื่องศีลเรื่องธรรมเพื่อความสงบใจบ้างเลยไม่ดีนะ ไอ้พระก็คิดเรื่องศีลเรื่องธรรมจิตใจสงบเย็นเลย ถ้ามีธรรมเข้าสู่ใจแล้วใจจะสงบเย็น ถ้ากิเลสเข้าสู่ใจจะเป็นฟืนเป็นไฟไปหมดนั่นแหละ ไม่ว่าใจใครก็ตามแม้ที่สุดถ้าบวชอยู่ใน วัดมันก็หันหน้าออกจากวัดแล้วเอาไฟเผาหัวมันอยู่อย่างนั้นแหละ ไม่ได้เป็นหน้าเป็นหลังอะไรล่ะ อำนาจของกิเลสเนี่ยมันลากออกได้ทุกแง่ทุกมุมล่ะ ถ้าไม่มีอำนาจ กิเลสลากไปลากไปถูไป ถ้าธรรมมีอำนาจแล้วธรรมลากเข้ามาลากเข้ามาจิตใจสงบเย็น นั่น พากันภาวนาเราวันนี้นะ วันมาฆบูชา ให้พาทำความสงบใจ นั่งภาวนาเดินจงกรมภาวนามีสติติดแนบกับใจ ใจจะสงบเย็นดีถ้ามีสติรักษาถ้าไม่มีสติไม่เป็นท่านะ เดินจนได้สักสิบขาว่าเดินจงกรมก็สู้ขาหมาไม่ได้นะนะขาหมาเขามีสี่ขาเขาวิ่งได้ แต่เราเดินจงกรมก็ไม่เป็นท่าเป็นทาง ไม่มีสติไม่เป็นท่าเท่านั้นละ สติเป็นของสำคัญ ให้พากันตั้งสติให้ดีควบคุมจิตใจ ถ้าสติมีอยู่กับใจกิเลสไม่เกิด มันจะหนาแน่ขนาดไหนก็ไม่เกิดอำนาจของสตินี่รุนแรงมากนะถ้าขาดสติแป๊บเดียวเท่านั้นกิเลสเอาไปถลุงห้าทวีปเลย หาความสงบเย็นใจไม่ได้นะ พากันตั้งอกตั้งใจภาวนาบ้าง วันนี้เป็นวันสำคัญขอให้ทำตัวเป็นคนสำคัญในคนหนึ่ง ในวันนี้ให้ได้ทุกคนทุกคนนะ ให้ภาวนา จิตใจนี่สำคัญมาก ถ้าไปรับการอบรมก็มีแต่ฟืนแต่ไฟละ ถ้ารับการอบรมจิตใจก็สงบเย็นสบายสบาย วันนี้ก็ไปพูดอะไรบ้างละให้พี่น้องทั้งหลายพากันไปภาวนา ในวันมาฆบูชา พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอยู่ที่ใจของเรา ให้สงบเย็นนะวันนี้นะ ไม่ใช่วันฟุ้งเฟ้อเหิมเป็นวันสงบเย็นด้วยศีลด้วยธรรม มีมาฆบูชาครอบหัวใจเอาไว้ใจจะได้สงบเย็นนะ วันนี้ก็ไปพูดอะไรบ้างละเรื่อยเรื่อยมากทีนะเรา